สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ วันนี้เรากลับมาหาพ่อพายนะคะ
ดังดังดังหน่อยจ้ะ ไม่ต้องยิ้มเลย
ดังๆหน่อย พ่อบอกตัวเองอ่ะ กดอะไร
สวัสดีครับพวกเราในช่องพลายทองคำนะครับ ช่วงเย็นๆกับสองควานสาวนี้กลับมาส่ง ไอ้ขี้ดื้อไอ้กระปอมน้อยครับนี่ เขาขี้เกียจเลี้ยงแล้วไปตรงไหนก็มีใครรับเลี้ยงครับตอนนี้รับเอามาส่งคืนแล้ว <laughs> เราก็ไม่อยากเลี้ยงกันไม่รู้จะทำไงครับใครอยากเลี้ยงมาไปเลี้ยงเลยครับนี่ ดูให้ทำงานไม่ไม่ทำไปเล่นไก่ทองเคาะห้วยหน่อยดิทอง ครับเดี๋ยวจะให้เขาทำความสะอาดครับมาแล้วเราต้องใช้ให้คุ้มค่าครับ
จบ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 
อ่าไปทำงานครับ
พอไปไป
อันนี้เราจะใช้เขาทำความสะอาดให้พลายทองคำนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะไปอีกแล้วคนโตครับเหลือตัวเล็ก ตัวเล็กอยู่คนเดียวใช้ไม่ได้หรอกครับดื้อขี้เกียจ ดูทำนะ <laughs> ทำไมดิทำไม
มามีรับเดียว ขอถอยเลย
ดูครับขาเป็นไรครับ
ค่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
คนขี้โรคก็เป็นงี้แหละครับ
ไม่ได้ขี่โลก
คนขี้โรคก็เป็นอย่างนี้แหละ ขี้ดื้อขี้โรคขี้ดื้อ ดูทองครับอยากเล่นกันแล้วครับทองคำครับ อ่ากวาดไปครับทำไปครับดูแผนกงานคุม ของเราก็คุมไปครับนู่น อยู่ใกล้ขาเลยครับ เน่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  ดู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 ไอ้หลงไอ้ดง ดูครับ หลังจากไปอยู่นู่นเป็นเอ๊ะ เป็นอาทิตย์แล้ว เริ่มพูดยากเริ่มมึนเริ่มอะไรแล้วครับนี่ กลับมาต้องดัดใหม่ครับ <laughs> ใช่ไหมจอย
พอ
เอาไม่เกี่ยวเลยกวาดไป
หันไปหันมาดูมันจีกัน
มันก็อยู่ที่คนทำครับขี้เกียจทำ <laughs> ทำแบบขี้เกียจเนอะ ทองบอกอยากจะช่วยเนอะ ให้ช่วยหน่อยเป็นไรเห็นไหมเนี่ย มาอาปากใส่ใส่กล้องเลยชอบเล่นกับกล้องมากครับนี่ วันนี้เราให้เขาทำงาน สองพี่น้องเขาครับคนโตพรุ่งนี้ก็จะกลับคืนแล้ว นี่ก็เหลือแต่ ตัวเล็กกระปอมน้อยนี่แหละครับ ดูครับไปรู้ไม่รู้ไปอยู่นู้นได้อาบน้ำบ้างหรือเปล่าครับหนูดูขา
ทำไมจะไม่อาบน้ำมันสกปรก
ฮะ ฮะ สามวันอาบทีนึง
มั่ว
โอ้อะไรจะขนาดนั้นขี้เกียจขี้เกียจขนาดนั้นเลยนะ
ไม่ใช่น้ำมันสกปรก
เอาดูสกปรกแล้วไปอาบทำไม
เอาไม่มีน้ำอาบให้ทำไง
ดูไอ้ทองครับไอ้ทองครับอิจฉาครับอยากเล่นด้วยครับ
เออ หลงหลง
ไอ้หลงก็พลอยหลงครับดู อยากช่วยกันละหมดเลยครับบ้านนี้ครับ เหลือแต่เสือเฒ่าครับ อยู่คนเดียวครับดูนอกนั้นมาช่วยกันทำงานหมดเลยครับ โอ้ สามวันอาบน้ำทีหนึ่งผมตกใจเลยครับ อ๋อ มันจะเสร็จไหมครับนี่กวาดวันนี้ครับ ครับคนนู้นก็เก็บขยะไปดูไอ้ทองก็ โยกเยกโยกเยก ดูครับ มันมาอาบน้ำที่นี่ยิ่งกว่าที่นู่นนะนี่ทุกวันนี้เหลืองก็เฮ้ยเหมือนกันเลย อืม แล้วเรามาดูคนนี้ทำงานทีหนึ่งครับคนนู้น เกลียดพูดด้วยแล้วครับ พูดด้วยก็ไม่อยากพูดครับ ได้แต่เถียงครับคนนู้น ชอบเถียงครับให้ทองจัดการเลย ทองคำจัดการเลยครับ ดูครับยืนเป็นเลขสี่ครับ <laughs> มือเท้าเอวเป็นเลขสี่เลยครับ <laughs> ดูไอ้หลงไอ้หลงไอ้หลงไอ้ทองครับดูครับ ทองยังจำเขาได้ครับทองคำยังจำเขาได้ครับดูครับ ไปตรงนั้นแหละนางเราปุ้งกีกวาดไปใส่สวนหญ้าเลย กวาดใส่ปุ้งกีใส่สวนหญ้าเลย
หลงอยู่เฉยดิ
เราไปแกล้งคนนี้ดีกว่าครับจะสนุกกว่าครับ ไม่ได้แกล้งมานาน <laughs> ดูว่ารู้ว่าเราจะแกล้งครับเอาว่าผมปิดหน้าแล้ว
เอ้ย
<laughs> ดูว่าเราแกล้งครับผมปิดหน้าไปเลยครับ
อะโถมด้วย เดินไปเดินมาอยู่เลย
ก็กวาดไปว่าเกี่ยวอะไรท้องเบน เท่มวย เออ
เดินไปทางโน้นนะเยอะ
เออ ฮะ อย่างนี้มั่วแล้ว อยู่เฉยๆหน่อยเป็นไรกวาดให้เกลี้ยงๆหน่อยครับ
แล้วก็ดูใบมันเล็กๆเอง
พอ
เดี๋ยวที่ดูคุณมา
ฮะ
เกลี้ยงตับเลย
อะไรครับ เอาอะไรนะ เองจะ
ที่ดูฝุ่น
จะดูดเอาเลยนะ นึกว่านึกว่าจะ
พ่ออยากได้แบบเกลี้ยงเนาะ
นึกว่าจะดูดเอาเอง <laughs> ถ้าดูดเองจะให้ดูดลองดู
ไม่
<laughs> ฮะ
ไม่
จะดูดถ้าดูดเองจะให้ดูดลองดูดูครับทองจะกินหัวแล้วครับ
อ๋อ โอ้
<laughs> ไอ้ทองจะกินหัวแล้วครับดูครับ ทองคำชอบแกล้งครับดู เจทองคำขัดขวางการทำงานครับวันนี้ครับ ตรงนี้จอย จอย นี่ครับ
ไปเบนเบนเบน
เดินไป
เบนเบนเบน
<laughs> ดูครับดูครับรวยทองครับ ทองคำไม่ทำอะไรแล้วครับแต่เขากลัวครับ เพราะว่าตัวเขากับขายทองคำพอ พอๆกันครับ
พอกันตรงไหน
<laughs> ก็พอกันตรงนี้แหละขาครับตัว
ไปเก่งเลยแท้ อ้าวหน้าที่ใคร
อ้าวเกี่ยงกันแล้วครับเกี่ยงกันแล้วดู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  ดูเดี๋ยวให้ทองจัดการทั้งสองคนเลยครับดู
มึงก็เอาขาดมาให้กูเยอะ เอาไปเรายกให้ ตัดให้ด้วย
เร็วๆเร็วๆครับเร็วๆครับ
เมื่อกี้บอกว่าให้เอามาให้
จะเสร็จไหมครับวันนี้ครับ
ยังไม่กวาดกวาดอีกว่ะ กูกวาดให้หน่อยวะ
นี่ครับทำงานไม่อุ้ย ทำงานไม่เสร็จครับ ดูดู แล้วไปโยนใส่ไอ้ต้นหญ้าอย่างนั้นทำไมมันกำลังเกิด โอ้ยเจ้านี่ครับไม่รู้เรื่องเลยทำงานครับ เดี๋ยวครับ เราจะอยู่ด้วยกันอีกนานครับไอ้ตัวไอ้กระปอมน้อยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเขาดูครับ อันนี้เพิ่งมาวันแรกครับยังไม่เท่าไรครับเดี๋ยววัน วันสองวันต่อไปครับเดี๋ยวจะเจอครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำงานด้วยกัน <laughs> เดี๋ยวจะพาไปลุยลุยงานครับพาไปปลูกหญ้า ตากแดด คนเรียนสูงให้ทำงานนี้เลย เออ ดูครับทำนาครับ ทำนาบึงตึงแล้วดูไปแล้วนู่น เดี๋ยวไปทิ้งไกลๆก่อนนะ <laughs> โอ้พอทิ้งตัวนั้นพอทิ้งไอ้นี่ถมหญ้าตัวนั้นไว้ตัวนั้น
เอาทิ้งทับใหญ่กูว่าทิ้งทับใหญ่เถอะ
โอ้ดูครับ <laughs> ดูดูครับดู ไม่ไหวนะครับไม่ไหวนี่ครับพูดคำเถียงคำแล้วทุกวันนี้เก่งมากแล้วครับ นี่เราก็ เฮ้ย
ก็ไม่มีไงไม่ได้เอามา มันไม่มีแล้วเนี่ย ไม่ เอามามาวันเดียวเอามาทำไม
อืมดูเขาคุยกันเถียงอะไรกันครับ มาด้วยกันไม่ลงตัวครับสองคนนี้ครับนู่นนู่นนี่นี่อยู่งงงเงี้ยอยู่
ท้องอยากเล่นด้วยอีก
เฮ้ยทองอยากเล่นด้วยครับดูครับนี่เพิ่งมาวันแรกทองคำคิดถึงครับ โอ้จอยให้ทองจุ๊บดูดิ โอ้
โอ้
นี่ครับทองคำครับ
พอแล้ว
ก็ อย่าลืมนะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับกับช่องพลายทองคำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย <laughs> มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะครับ ดูแลสุขภาพกันทุกๆท่านทุกๆคนด้วยนะครับ รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ